สนับสนุนรายการโดย
ขอต้อนรับ Merry Christmas and Happy New Year ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของต้นแบบทุนมนุษย์และทุนมนุษย์สร้างได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรายการของพวกเราเนี่ยนะครับจะพยายามแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขสำคัญยิ่งคือการพัฒนาองค์การสอดรับสอดคล้องกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี อีกสามปีข้างหน้าที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจากปัญหาอุทกภัยแล้วก็พยายามดำเนินการเกี่ยวเรื่องการเยียวยาแล้วก็ผลักดันประเทศไทยของเรานำสู่การแข่งขันระดับสากล ทุกท่านครับรายการพวกเราเนี่ยนะครับเราพยายามบ่งชี้บ่มเพาะการพัฒนาเยาวชนสังคมและครอบครัววันนี้เป็นวันที่ดีงามยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ Christmas ซึ่งถือว่าประชากรทั่วโลกเนี่ยนะครับมากกว่า สองพัน ล้านคนนับถือศาสนาคริสต์แล้วสำคัญยิ่งก็คือวันนี้เนี่ยเราอยากจะเอาความรู้ประสบการณ์รวมทั้งประวัติความเป็นมาของคริสตศาสนาแล้วสำคัญยิ่งคือเราเองก็ผมเองก็เป็นคนคริสเตียนด้วยแล้วสำคัญอีกส่วนก็คือเรามีสิ่งงดงามหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระวจนะที่พระพุทธเจ้าพระองค์เจ้าได้พูดถึงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้ความสุขของคนไทยหายไปไหนนะครับที่ใดมีรักที่นั่นมีสุข ที่ใดขาดรักที่นั่นมีทุกข์ ผู้ใดให้รักผู้นั่นมีสุข ผู้ใดหารัก ผู้นั่นมีทุกข์ บุคคลผู้ใดสร้างสันติผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร สิ่งนี้มาจากมัทธิวนะฮะเป็นข้อที่ห้าหัวข้อเอ่อหัวข้อที่เก้านะครับและสำคัญยิ่งคือเรานำมาจากพระคัมภีร์เราอยากให้ทุกท่านนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลากหลายท่านเลยนะครับพยายามที่อยากจะเข้ามาสอบถามว่ารายการพวกเรานั้นพยายามบ่งชี้บ่มเพาะเกี่ยวเรื่องการพัฒนาคนเราพยายามเอาสังคมเยาวชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของสถาบันการศึกษาตอนนี้นะครับเราอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักไปสัมผัสกับความเป็นมาเป็นไปของวัน Christmas นะครับว่าการเป็นวัน Christmas ที่ดีนั้นต้องทำอย่างไรแล้วก็เรามารู้ประวัติความเป็นมาของ Christmas ครับ
Christmas เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง คนทั่วโลกรู้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์ แต่ทำไมพระองค์จึงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อย นี่คือเหตุผลของทั้งปวง
ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างโลก และสร้างอาดัมกับเอวาให้คู่กัน โลกนี้ดีนักในสายพระเนตรของพระเจ้า จนวันหนึ่ง ความบาปก็เข้ามา เมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้า บางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไป เมื่อมนุษย์ถูกแยกห่างออกจากพระเจ้า เราก็ไม่สมบูรณ์ เฮ้อกลุ่ม และนี่คือปฐมบทแห่งข่าวร้ายที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์
World News หนังสือพิมพ์ที่ชาวโลกต้องอ่าน
ผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิด
อาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า บาปครั้งแรกของมนุษยชาติ
อาดัมโดนรวบซัดทอดอีฟหลักฐานมัดดิ้นไม่หลุด
เผยงูร้ายอยู่เบื้องหลังเสี่ยมโลกป่วน
ลูกของอาดัมกับเอวาฆ่ากันตายคดีฆาตกรรมรายแรกของโลก
World News ฉบับเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน
น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตายเกลี้ยงมีเพียงบนเรือโนอาห์เท่านั้นที่รอด
บาเบล ตึกสูงเหยียดเมฆถล่ม ทั่วโลกปั่นป่วน เหตุคุยกันไม่รู้เรื่อง
ข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลกยาวนานหลายพันปี ทำไงล่ะทีนี้
แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิด ข่าวดีก็ถูกส่งลงมายังโลกนี้ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาบังเกิด เพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมายังโลกนี้
ฤทธิ์อำนาจของพระผู้สูงสุดจะปกป้องเจ้า บุตรที่เกิดมาเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า
บุตรของพระผู้เป็นเจ้าเหรอ
มารี เจ้าดูอลิซาเบธญาติของเจ้าสิ แม้ชราแล้วยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชาย เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าทำไม่ได้
ดาวดวงหนึ่ง จะจรัสแสง จากดินแดนจากอิสราเอลใช่ไหม พระผู้ไถ่องค์ใหม่จะมาจุติในช่วงชีวิตเรา
ท่านลองดู มีดาวดวงหนึ่งเคลื่อนไปสู่ดาวที่พวกโรมันเรียกว่าดาวจูปิเตอร์
จงชื่นชม จงชื่นชม จงยินดี เราได้นำข่าวอันน่ายินดีมาสู่เจ้า วันนี้ณเมืองกษัตริย์ดาวิด พระบุตรแห่งความอยู่รอดได้ถือกำเนิดแล้ว
และในคืนคืนนั้น ข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึง พระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในรางหญ้าเล็กๆ เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุข เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหน หรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม
Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ.
Christmas จึงเป็นวันที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้า
Fears and floods,
ที่ลงมาเติมเต็ม
rocks, hills, and plains.
ให้เรามีชีวิต และสมบูรณ์ ด้วยการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้ง
Repeat sounding joy, repeat a sounding joy,
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะ
repeat,
พระเจ้าทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์
repeat the sounding joy.
ขอบพระคุณพระเจ้าครับ และนี่คือเหตุผลที่มีวัน Christmas
You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good Tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all want some figgy pudding.
ขอพระพรแห่งพระองค์สถิตอยู่ในใจของประชาชนคนไทยและก็ประชากรของโลกที่เป็นคริสต์ศาสนาทุกท่านนั่นนะครับหนังสือที่อยู่ในมือผมขณะนี้เองเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์แล้วถือว่าเป็นหนังสือซึ่งเราเองในฐานะเป็นบุคคลซึ่งจะต้องมีการเรียนรู้มีประสบการณ์รวมทั้งเราบอกแล้วว่าช่วงเรานั้นเป็นช่วงของทุนมนุษย์สร้างได้เราสร้างได้จากเรื่องของการดำเนินการเรื่องของชีวิต สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราอยากจะนำคืนความสุขต่างๆกลับมาอยู่บ้านของเราไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยครั้งใดก็แล้วแต่นะครับ Christmas นี้จะเยียวยาจิตใจประชาชนคนไทยทั่วประเทศแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับวัน Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับช่วงต่อไปนั้นผมจะพามาพบกับบทบาทบุคคลสำคัญต้นแบบสังคมไทยซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบสู่ประชากรเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะครับท่านมาอยู่กับพวกเราแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงถัดไปนั้นเราจะพาพวกทุกท่านรู้จักนะครับแล้วขณะนี้เองนะครับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะครับขณะนี้เองมีการเปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตที่ซอยทองหล่อหรือตึกอาคารลิเบอร์ตี้นะครับขณะนี้เองเนี่ยหากท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะศึกษาต่อนะครับทั้งหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะครับ ซอยทองหล่อนั้นจะมีรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วก็มีปริญญาเอกดุษฎีบริหารธุรกิจว่าในเรื่องของการพัฒนาองค์การขณะนี้เองกำลังขยายการรับสมัครแล้วก็สำคัญยิ่งคือในวันนี้เนี่ยนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้เราจะไปดูงานที่โรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ที่นครสวรรค์นะครับสำคัญยิ่งก็คือที่มหาลัยเจ้าพระยานั้นเป็นต้นแบบต้นน้ำโดยคุณพ่อจรูญคุณแม่หทัยสิริวิยกุลและสำคัญยิ่งคือในเครือของโรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์โรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์เกษตรไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลรวมผลอุตสาหกรรมนครสวรรค์หรือแม้แต่ Environment Pulp and Paper นะครับเอกรัฐพัฒนาสยาม พี พี International เค ที เอส Industry โรงผลิตปูนขาวสยาม พี พี International ส่งออก ที ไอ เอส เอส แพร่สิริจำกัดนครสวรรค์ร่วมทุนพัฒนา หลายบริษัทเลยนะครับเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์แล้วก็เป็นองค์การต้นน้ำองค์การต้นแบบเพื่อผลิตบุคลากรสู่สังคมระดับสากลสุดท้ายมาก็ยังมีเครือข่ายโรงเรียนนะครับเป็นวิทยาลัยก็คือวิทยาลัยพาณิชยการวิทยาลัยนครสวรรค์แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีธุรกิจวิทยาลัยนครสวรรค์สุดท้ายมาเรามีโรงน้ำตาลกับโรงมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาทุกท่านครับสิ่งเหล่านี้คือเราสร้างได้ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและสำคัญยิ่งคือท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะพัฒนาตนเองท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะเรียนรู้หาประสบการณ์มีเครือข่ายภาคีติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามแล้วก็มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับพร้อมองค์การในเครือช่วงต่อไปครับเราจะไปรู้จักกับบุคคลต้นแบบซึ่งขณะนี้เองเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าเราอยากจะรู้ว่าท่านนั้นเป็นใครและมีความสำคัญกับบทบาทประชากรของไทยรวมทั้งทุนมนุษย์ของสากลอย่างไรครับขอพักสักครู่ครับ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปี องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม จี พี โอ องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
สนับสนุนรายการโดย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของต้นแบบทุนมนุษย์นะครับท่านผู้ชมครับการที่เราดำเนินการเกี่ยวเรื่องของรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับเรามีเบ้าหลอมสู่สังคมก็คือสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับสถาบันดังกล่าวตรงนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวภาคีเครือข่ายมากกว่า สามสิบ องค์กร แล้วในสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเรามีภารกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาระบบการจ้างเหมาแรงงานการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรซึ่งเรามีสมาชิกแล้วก็มีฐานลูกค้าเนี่ยทุกเดือนเนี่ยเฉลี่ยแล้วต่อเดือนเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ งานนะครับสำคัญยิ่งคือขนาดนี้เองบุคคลต้นแบบที่เราอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาสัมผัสแล้วก็เอาความรู้ประสบการณ์ของบุคคลท่านนี้แบ่งปันความรู้สู่สังคมแล้วสำคัญยิ่งคือท่านเองก็เป็นกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมของพวกเรามายาวนานนะครับนั่งอยู่กับผมนะครับขณะนี้นะครับท่านอาจารย์ธนเทพสังเกิดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่ให้โอกาสกับทางสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมมาเป็นกรรมการบริหารจัดการหลายๆปีเลย
ด้วยความยินดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์มองเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขอย่างไรบ้างครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับโดยอาชีพตัวเองแล้วเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมอยากจะนำเรียนว่า เรา ได้ทำงานเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ เรา ก็ใช้วิธีการในการที่จะไปพัฒนาบุคลากรจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยกระดับฐานะขึ้นมาเป็นทุนมนุษย์ที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
ดังนั้นความหมายก็คือว่าเราเองเราพยายามที่จะยกระดับ ประชากรของบ้านเราเนี่ยนะครับให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการที่จะ ไปต่อสู้กับกระบวนการในการที่จะ ตั้งสังคมโลก
ครับ
สังคมโลกมันก้าวไปไกลมากอาจารย์ครับในปัจจุบันนี้
ครับ
ก้าวไปจนกระทั่งเราเองเนี่ยเรายังจะก้าวไปทันผมขออนุญาตนำเรียนอาจารย์อย่างนี้ครับว่าเมื่อ
อือฮึ
สามสี่วันที่ผ่านมา
ครับ
ได้มีโอกาสไป ให้ความรู้ กับพี่น้องเกษตรกร
อือฮึครับ
ซึ่งเป็นชาวเขานะครับเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเครือข่าย ชนที่ราบสูงบนบนที่สูง
ครับ อือฮึ
ของโครงการหลวง
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมได้มีโอกาสไปให้ความรู้
อือฮึ
กับเขาเหล่านี้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนา
ครับ ครับ
ยกระดับ เกษตรกรให้ก้าวไปสู่ที่เราจะถึงในอีกสามปีข้างหน้าอาจารย์ครับ
อืม ครับ
คงจะพูดถึงตรงนั้นได้นะครับ
อือฮึครับ
ในตรงนี้นั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องย้อนกลับไปสู่ราก
อือฮึ
ย้อนกลับไปสู่ชีวิตเกษตรกรรม
ครับ
ย้อนกลับไปสู่สิ่งที่เราอยากจะรู้ว่า ถ้าในสามปีข้างหน้านั้นเนี่ย เราจะทำอย่างไร
ครับ
เมื่อ มันเปิดกว้างขนาดนั้น
อ่าฮะ
นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ตรงนี้นั้นเนี่ย เราก็คงจะมีแผนในการที่จะต้องพัฒนา ประชาชนของเราประชากรของเราตั้งแต่รากหญ้าครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก้าวขึ้นมาสู่ในเป็นทุนมนุษย์ให้ได้เพื่อจะนำเอาสินค้าที่มีคุณภาพดีไปสู้กับ
อือฮึ ครับ
สินค้าที่จะเข้ามาหาเราเพราะว่าสามปีข้างหน้าทุกคนทราบท่านอาจารย์ภูชิตก็ได้คงได้นำเรียนพี่น้องประชาชนทราบแล้ว
ครับ ครับ
ว่า เปิดกว้างแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ภาษีไม่มีละ
ครับ
ดังนั้นมันก็จะลำบากแล้วครับอาจารย์ครับ
อ่าครับ
ครับ
ในรายการพวกเราเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเราก็พยายามจะรังสรรค์เกี่ยวเรื่องของเยาวชนสังคมด้วยเพราะเราถือว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่เราจะต้องสร้างรากฐาน
ในเบื้องต้น ครับ ครับอาจารย์ครับครับ ครับ
โดยการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเครือข่ายวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับการอนุเคราะห์จากองค์การหลากหลายเลยฮะนะครับสำคัญยิ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ดารัตน์วิภาตกัตสิริวิไลกุลซึ่งเป็นรองอธิการบดีนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ท่านดรจินนะครับท่านก็เป็นอธิการบดีซึ่งรังสรรค์ผลงานเกี่ยวเรื่องการพัฒนาคน
ครับ ครับอาจารย์ครับ
สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขด้วยแล้วในเครือของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยก็พยายามผลิตบุคลากรนะฮะท่านอาจารย์ครับผลิตบุคลากรเพื่อ นำพาบุคลากรที่เป็นจากส่วนภูมิภาคนะครับสู่สากลเลยนะครับก็เน้นเรื่องภาษาอังกฤษนะครับเน้นเรื่องวัฒนธรรมเน้นเรื่องการส่งเสริมเรื่องของกระบวนการทางความคิด
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ครับประเด็นปัญหาที่เกิดเรื่องอุทกภัยปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับเห็นมีปัญหามากเลยแม้แต่เรื่องของการบริหารงานบุคคลในภูมิภาคที่อาจารย์สัมผัสคือที่เชียงใหม่ที่ลำพูน
ครับ ครับ
ล่าสุดเห็นบริษัทบางบริษัทนี่ปิดกิจการเลย
ครับ
ถูกไหมฮะเลิกจ้างกันเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
อาจารย์มองวิกฤตตรงนี้แล้วผลักดันให้เป็นโอกาสอย่างไรไหมครับสำหรับปีหน้าครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับเป็นคำถามที่ดีมากๆจริงๆครับและอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ครับว่า เรื่องของการที่จะนำแปลวิกฤตให้เป็นโอกาสของการที่จะพัฒนา
ครับ
ทรัพยากรมนุษย์ไปสู่ทุนมนุษย์ในอนาคตเนี่ยนะครับผมมองเห็นอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราพูดถึงความรู้ความสามารถของบุคลากรของเรา
ครับ
ของผู้ใช้แรงงานของเรา
อือฮึ
ของบุคลากรของเรา
ครับ
ผมกล้าพูดได้ว่าจากการที่สัมผัส
อือฮึ
นะครับทำงานบุคคลมาชั่วชีวิตเนี่ยนะครับ
ครับ
พร้อมทั้งได้มีโอกาสเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของสถาบันต่างๆเนี่ยนะครับเขามีความรู้ความสามารถอย่างเต็มเปี่ยมแต่เขาขาดไอ้ตัวที่เราเรียกว่า
ครับ
ภูมิรู้
ครับ
เรื่องของผู้ที่จะไปช่วยเขาในเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้
ครับ
ซึ่งของเราในทำอยู่นะเรากำลังจะทำอย่างนั้นอยู่
ครับ
การที่จะแปลวิกฤตอย่างนี้เป็นโอกาสอย่างนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าสถานประกอบการนั้นเนี่ยต้องหันกลับมา
ครับ
เรายังจำได้อาจารย์ครับเมื่อสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาปีสี่สิบอ่ะเราอยู่ในวงการเดียวกันอยู่ในยุคเดียวกัน
อ่ะ ใช่ ครับ ครับ
ภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยล่มล่มสลายแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่มากที่เราก้าวมาอยู่ในปัจจุบันนี้
อืมครับ
ก็คือว่าหันกลับไปให้ความรู้ หันกลับไปให้การศึกษา
ครับ
หันกลับไปให้สิ่งที่ พี่น้องประชาชนของเราขาดหรือผู้ใช้แรงงานของเราขาดหรือพนักงานของเราขาด
ครับ ครับ
บริษัทต่างๆจะต้องเริ่มพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างจริงจังมากขึ้น
ครับต้องต่อเนื่องด้วย
ต้องต่อเนื่องเลยครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับแล้วนอกเหนือจากการต่อเนื่องตรงนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือว่าต้องเอา
ครับครับ
new technology
อือฮึ
high tech ต่างๆเข้าไปใช้
ครับ
นะครับซึ่ง ตรงนี้ผมมองว่าต้องกราบขอบพระคุณสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมตัวนี้นะครับของเราเนี่ยนะครับเราได้ทำตรงนั้นจริงๆจังๆแล้วอยากจะให้ทำอย่างนั้นจริงๆจัง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็วิงวอนนะครับ ท่านผู้ประกอบการทุกท่านครับ อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้ให้ให้หลุดลอยไปเดียวเดียวเด็ดขาดเราต้องใช้เงินเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านในการฟื้นฟูประเทศ
อ่าฮะครับ ครับ อ่าฮะ
สิ่งสำคัญคือการฟื้นฟูคนก่อนครับ
ครับ
นี่คือทุนมนุษย์ครับอาจารย์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าบุคคลต้นแบบที่เราเรียนเชิญมาวันนี้จริงๆแล้วท่านมีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีนะครับคร่ำหวอดในแวดวงเรื่องของการบริหารงานทรัพยากรบุคคลยังไม่พอนะครับท่านเป็นต้นแบบต้นน้ำดูระบบเรื่องการจัดทำทุกเชิงภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างสำคัญยิ่งคือเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การเอกชนทั้งภาครัฐภาคเอกชนหลากหลายเลยแล้วก็เองท่านมีจิตอาสานะครับมอง ทุนมนุษย์เนี่ยนะฮะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สำคัญของสังคมนะครับบุคคลท่านนี้นะครับที่เราต้องบอกว่าเป็นบุคคลต้นแบบของสังคมในสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมของพวกเรานะครับท่านเชื่อไหมครับว่าอาจารย์ธนเทพเนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยมาแบ่งปันความรู้เข้าไปบรรยายนะครับเข้าไปเอ่อเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การหลากหลายเลยตั้งตั้งแต่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจด้วย
ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
นะครับจนถึงช่วงน้ำท่วมเนี่ยท่านอาจารย์ธนเทพก็ยังมาร่วมโครงการวิทยาทานเพื่อพัฒนาแรงงานไทย
ครับ
นะครับในโครงการดังกล่าวนะเป็นโครงการของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมร่วมกับสสส
ครับอาจารย์ครับ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพนะครับ
ครับ
ยังมีสภาอุตสาหกรรมด้วย
ครับอาจารย์ครับครับ
นะครับอาจารย์ธนเทพเนี่ยแบ่งปันความรู้หลากหลายนะฮะเรื่องการดำเนินการการชี้วัดนะฮะตัวตรวจสอบตัวประเมินจนถึงเรื่องของการเยียวยาจิตใจด้วย
ครับ ครับอาจารย์
อาจารย์ครับใกล้ปีใหม่แล้วแล้ววันนี้ก็เป็นวัน Christmas ด้วยอยากให้อาจารย์ในฐานะที่เป็นกูรูที่รู้ด้านของการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับแบ่งปันความรู้สำหรับท่านผู้ชมโดยเฉพาะนักบริหารงานบุคคลที่ดูรายการเราเนี่ยมากมายเลย
ครับ
สำหรับบุคคลที่เพิ่งเคยทำงานสัก หนึ่งถึงสาม ปีหรืออาจจะเป็น ห้า ปีถึงเจ็ด ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ
จะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรสำหรับนักบริหารงานบุคคลครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ อย่างที่อาจารย์นำเรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่า ผมเองนั้นนี่ก็ถือได้ว่าเป็น ครูบาอาจารย์
ครับ
นะครับและนักบริหารงานบุคคลยุคใหม่มากมายทีเดียวนะครับ
ครับ อ่า
ฝากให้กับนักบริหารงานบุคคลของเราทุกท่านนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมอย่างยิ่งก็คือเตรียมความรู้
ครับ
เตรียมสิ่งที่ เราจำเป็นต้องไปพัฒนาคนอื่นเขาเป็นเบื้องต้นก่อน
ครับ อือฮึ
เราต้องเตรียมความรู้สำหรับตัวเองก่อน
ครับ
ความรู้ในที่นี้เป็นความรู้ในทุกเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎหมายแรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจในงาน Put the right man on the right job ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ครับ ครับ
ท่านจะต้องเตรียม ความรู้เหล่านี้ให้มาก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 ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อือฮึครับ
และที่สำคัญก็คือว่าท่านจะต้องไปหานะครับองค์กรหรือหน่วยงานหรือสถาบันใดก็ตามที่ นะครับ ทำเรื่องนี้โดยตรง
ครับ
ที่ให้ความรู้อย่างเฉพาะเจาะจงและเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้กับท่านให้ได้
อือฮึ ครับ ครับ
ที่ที่สำคัญมากๆในช่วงท้ายๆนี้ก็คือว่า นักทรัพยากรมนุษย์นั้นเนี่ย สิ่งที่ท่านต้องเตรียมอย่างยิ่งมากๆเลยก็คือเรื่องของ สุขภาพของท่าน
ครับ
ดื่มให้น้อยลง
อือฮึครับ
นะครับคิดให้มากขึ้น นำความรู้ความสามารถที่ท่านมีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากขึ้นแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ท่านจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับภาวะที่เราเรียกว่าการฟื้นฟูประเทศในระดับ กว้างในภาพกว้างในภาพใหญ่
อืมครับ
นะครับผมฝากท่านอาจารย์ภูชิสส์ในเรื่องนี้เพราะเข้าใจว่าสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมของเรานั้นเนี่ย
ครับ ครับ
คงจะมีหลักสูตรต่างๆนี่มากมายทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับอยากจะย้อนกลับไปถามท่านอาจารย์อีกว่าเรายังมี activity ต่างๆ
ครับ
นะครับในช่วงก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่หรือปีหน้านั้นเนี่ยอย่างไรแค่ไหน
ครับ เราวางแผนไว้หลากหลายครับและสำคัญยิ่งก็คือในรายการสถานีทุนมนุษย์กับรายการเก่งยกกำลังสามโดยเฉพาะสถาบันเราเนี่ยนะครับมีหลักสูตรมากกว่า
ครับ
สี่ร้อย หลักสูตรแล้วสำคัญยิ่งคือปีหน้าเนี่ยเราวางยุทธศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Happy Workplace ไว้หลากหลายเลย
ครับ
โดยพยายามหาโอกาสต้นแบบที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีอยุธยานครปฐมนะครับฉะเชิงเทราจนถึงสุพรรณบุรีเลย
ครับ
นะครับตอนนี้แหละฮะที่เป็นเรื่องของการผลึกกำลังที่อยากจะเยียวยาความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆเมื่อกี้ท่านอาจารย์ธนเทพพูดถึงเนี่ยนะครับผมขอสรุปสุดท้ายว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียนนะครับสำคัญยิ่งคือเรามีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยเราคือมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
ครับ
แล้วสำคัญยิ่งก็คือทุกอย่างนั้นเราสามารถเรียนรู้จากองค์ประกอบจากภาคีเครือข่ายจากสิ่งแวดล้อมได้
ครับ
วันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์เวลาน้อยนิดนึงนะครับแต่ครั้งหน้าท่านอาจารย์ธนเทพต้องมาออกกับผมอีกตอนนึงละ
ครับผม ด้วยความยินดีครับอาจารย์ครับ
อย่างน้อยก็เป็น Christmas กับ Happy New Year เลยนะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็แล้วแต่นะครับรายการของพวกเรานั้นอยากจะแบ่งปันความรู้สู่สังคมครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็สำคัญยิ่งคืออยากจะกล่าวคำว่า
ด้วยความยินดีครับอาจารย์ครับ
Merry Christmas and Happy New Year ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ